สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย กลับมาพร้อมประเด็นร้อนๆที่พร้อมกระจายเพียบ เริ่มกันเลยค่ะกับพี่ปอณัฐวุฒิที่เพิ่งเปิดร้านใหม่ที่จังหวัดเพชรบุรีนู่นน่ะ
สงสัยอีกสักพักต้องเรียกว่าเสี่ยป่อณัฐวุฒิแล้วนะคะเนี่ยพอล่าสุดทุ่มเงินล้านเปิดสาขา 2 ธุรกิจร้านกล่องชา 24 ในจังหวัดบ้านเกิดเพชรบุรี งานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าจัดเต็ม
ก็เต็มที่อะครับ คือเป็นธุรกิจในครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ครอบครัวเราจะทำได้นะครับ ก็เปิดเกือบ 8 คูหาครับ ก็เป็นร้านที่สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้กลุ่มใหญ่ๆนะครับหมายว่ามาเป็น10กว่าคนก็มีห้อง VIP ที่ต้อนรับด้วย
แผนจะศึกษาลองชิมลางเป็นผู้กำกับก่อน
ก็ตอนนี้ก็มีคุยกันบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ คือส่วนตัวมันต้องได้เรื่องที่เราอยากทำด้วยครับ มันได้เรื่องอยากได้งานที่เราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยครับ เราจะทำออกมาได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตคิดนิดนึง แต่ยังอยากเล่นละครอยู่ไง คือมีความรักละครแล้วชอบละครมาก จะขออนุญาตเล่นละครไปจนกว่าจะแบบว่าคิดว่าโอเค ถึงเวลาของเราที่ต้องไปทำอย่างอื่นต่อ หมายว่าเป็น another step อย่างเช่นว่าการเป็นผู้กำกับหรือการเป็นผู้จัดก็จะว่าไป
ยังคงขออุบไว้ก่อนว่าด็อกเตอร์สุดหล่อนาวินต้าจะวิวาห์ฟ้าแลบกับไฮโซสาวน้ำหวานหรือเปล่า หลังหนุ่มต้าโพสต์แหวนแต่งงานพร้อมแท็กไฮโซน้ำหวานลงในไอจีทำเอาหลายคนลุ้นซะ แต่ก็มีสิทธิ์วิวาห์เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าจะพูดคุยเรื่องของแหวนเนี่ยอยากจะ วันนี้จะขอไม่ตอบ เพราะว่า จะมีงานที่แถลงข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยที่จะจัดขึ้น เรื่องของวันเวลาสถานที่เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งคือเดือนนี้มันมีธุระอยู่ฮะที่ผมยังทำไม่ได้ ก็น่าจะเป็น เดือนหน้าครับเดือนหน้า เพราะว่าผมก็ยังมีแผนการที่จะต้องเดินทาง ยังมีงานที่จะต้องทำก็ยัง คิดว่ายังไม่ใช่เดือนนี้ ก็ขอให้ ไปรอฟังกันตอนนั้นละกันเนาะก็มีความสุขกับความรักที่ดีไม่โสดครับ <laughs>
ดูท่าว่าหนุ่มหมากจะ happy เอามาก ๆ ที่ได้กลับมาร่วมงานกับหวานใจสาวคิมเบอร์รี่อีกครั้งในละครเรื่องคมแฝก แถมยัง fitting กันไปเรียบร้อยแล้วด้วยแหมเรื่องงานราบรื่นแต่ก็ดันมีคนจับผิดว่าสาวคิมไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มหมาก เอ ที่ไม่ไปเนี่ยเพราะเคยมีข่าวว่าผู้จัดการไม่ปลื้มหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อเปล่าเลยครับไม่ใช่ครับวันนั้นผมก็จริงๆก็เกือบไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะว่าวันนั้น มีงาน แล้วก็รีบไป เกือบไปไม่ทันครับผมส่วนน้องก็น่าจะมีงานวันนั้นแต่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรครับ
หนุ่มหมากชัดเจนว่าไม่สนดราม่าส่วนนางเอกเจ้าน้ำตาแต้วณฐพรก็ไม่มีดราม่าเหมือนกัน เพราะเพิ่งควงหวานใจหนุ่มต้นไปร่วมกันสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนที่ปราจีนบุรีมา เอ หรือว่าจะเป็นการทำบุญผูกดวงอะเปล่า
ไม่ได้ทำบุญผูกดวงอะไร <laughs> ก็แค่ไปแบบทำความดีอย่างเงี้ยมากกว่าใช่ค่ะ
พี่จ๋ามาดูแลกลับมาดูแลเราเหมือนเดิม
เอออยู่แถวนี้ใช่ไหม <laughs> ก็คือเป็น งานค่ะใช่ค่ะ ส่วนแต่ว่าถ้าคิวทั้งหมดก็ยังไม่ได้แบบเหมือนเดิม แม่ก็มาแม่นั่งอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
คู่จิ้นคู่จริงพุฒจุ๋ยเห็นควงกันทำบุญตลอดตลอดล่าสุดปลายปีเห็นว่ามี plan ทำบุญใหญ่อีกแหม่หลายคนเลยสงสัยว่าที่เดินสายทำบุญเนี่ยเพราะไปดูดวงแล้วถูกทักอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้ดูดวงไม่ได้อะไรคือจุ๋ยเขาเป็นสายบุญอยู่แล้ว แล้วก็ทำบุญบ่อยอยู่แล้ว ส่วนเราเนี่ยก็แต่ก่อนไม่ค่อยทำบุญเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอมาเจอผู้นำบุญปั๊บเราก็ เขาชวนทำเราก็ทำ
ล่าสุดขออนุญาตค่ะที่มีภาพสระผมเลยจุ๊บหน้าผากเนี่ย
อันนั้นเป็นเบื้องหลังอ่ะมันเป็นเบื้องหลังที่คือจริงๆคือก็จะมีภาพนิ่งที่เขาถ่ายสำหรับแฟชั่นอยู่แล้วมันเป็นช็อตที่เขาสระผม แล้วก็คือถ้าทางภาพนิ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้เหมือนแบบก้มลงไปเหมือนจะจุ๊บหน้าผากอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าพอมันดูเป็นคลิปแล้วมันก็เลยดูแบบเอ้ยน่ารักน่ารักหลาย ๆ ทีอะไรเงี้ยครับ อันนี้ถ่าย Honeymoon and Travel ครับ
มาต่อกันที่สาวยิปโซที่บอกว่าตอนนี้อาการของดวงตาที่เป็นต้อกระจกดีขึ้นมากแล้ว พร้อมโต้เกาเหลากับพี่สาวยิปซีสาเหตุจากคอมเมนต์กันแรง
มีคนส่งมาให้ดูแล้วมันตลก มันเป็นข่าวที่ยิปชอบที่สุดในรอบ <laughs> มันเป็นข่าวที่ยิปชอบที่สุดในรอบแบบว่ารอบการทำงานมานานมากข่าวนี้ยิปรู้สึกว่ายิปสนุกมากเลย มันตลกมากอ่ะ มันตลกมากจริงๆค่ะพี่ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
จริงๆ แล้วหลายคนมองว่าการที่ยิปซีไปแบบว่าเหมือนคอมเมนต์แรงว่าอากตัญญูเนี่ยเราคุณมันรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ <laughs> คุยยิบบียิบไม่ใช่บีดิพออยู่กับเจ๊จะเรียกตัวเองว่าบี คือยิปกับเจ๊ก็คุยกันอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ คือไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้หยาบคายไม่ได้อะไร แต่ว่ามันเหมือนกับ มันเป็นเรื่องคุยกันตลกตลกมากกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันตลกกว่าที่มันกลายเป็นข่าว
เชื่อยังคะว่ามิงอะคิดถึงจริง ๆ แต่จะคิดถึงกว่านี้ถ้าไม่หนีกันไปไหน เพราะไฮไลท์เนี่ยเด็ด ๆ ทั้งนั้นบอกเลย
ตอนนี้โมก็กำลังจะมีน้องก็
เสียดายฮะบางทีมันเกือบจะพร้อมแล้ว
มันสำคัญกว่านั้นคือการใช้ชีวิตคู่
กันต่อกับประเด็นฮอตๆของซุปตาฮิตๆแบบยกชุด
หนุ่มตาหวานหุ่นล่ำเติ้ลธนพลช่วงนี้เดินสายถ่ายละครต่างประเทศ แถมแย้มว่าสิ้นเดือนมีคิวไปถ่ายที่ฮ่องกงอีก เอแล้วอย่างนี้จะมีเวลาฟิตหุ่นปะคะเนี่ย เพราะเห็นว่ากำลังจะมีโปรเจกต์พิเศษ
โอ้โหยังฮะ <laughs> อีกพักใหญ่เลยครับ
มีติดต่อมาไหมคะ
ก็มีฮะ มีตามมาหลายปีก็มีนะฮะ แต่ก็ยังไม่พร้อมสักที
แล้วเมื่อไหร่เราจะพร้อมเมื่อไหร่จะใจอ่อน
อีกสักพักหนึ่งแล้วกัน
ปฏิเสธเขา เสียดายไหมคะ
เสียดายฮะบางทีมันเกือบจะพร้อมแล้วแต่เรามาโดนที่เหมือนโดนโหมงานหนักมันก็ทำให้หุ่นมันเพี้ยนๆไปหน่อยพอมาเล่นอีกทีนึงมันก็ไม่ทันแล้วอะไรประมาณนั้น
คุณพ่อเสียงดีลูกสองหมอปฏิภาณกับคุณแม่คนสวยเกมดวงพรบอกกับดาวกระจายเมื่อวานนี้ว่าซีเรียสไม่น้อยหลังลูกสาวคนเล็กน้องสวรรค์ไม่สบายหาสาเหตุไม่ได้แถมมีไข้ขึ้นสูงต้องนอนโรงพยาบาลถึง3วันติด
ก็โอ้โหช่วงนี้ หลายโรคแล้วกันนะครับอยู่ดีเนี่ยสวรรค์ก็ไข้ขึ้น38 3 38.5อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าหมอก็ไม่ได้กังวลอะไรคือตรวจปัสสาวะตรวจ ไอ้ RSV ทุกอย่างแล้วฮะ แต่คือ ไข้มันก็ขึ้นมา3วันนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นสาไข้ ก็ตอนนี้ก็แบบว่าโอ้โห ผื่นเต็มตัว
ด้านสาวเคยแต่งแล้วโสดอย่างสวยสตรองแตงโมนิดาล่าสุดได้เอ่ยปากผ่านไมค์ดาวกระจายว่าณตอนนี้เปลี่ยนใจไม่ฝากใครแล้วแต่จะรับลูกสาวของเพื่อนมาเป็นลูกบุญธรรมแทน
โมเคยคิดเหมือนกันนะคะว่าถ้าแก่ไปกว่านี้แล้วเรายังไม่มีสามีเนี่ยเราอาจจะทำแต่ว่าตอนนี้โมก็กำลังจะมีน้องก็คือเป็นลูกของเพื่อนนะคะกำลังจะคลอดแล้วอีก2 เดือนแล้วก็ลูกเพื่อนก็เหมือนลูกเราค่ะตอนนี้เราได้ยึดมาเป็นของเราเรียบร้อยแล้วค่ะทำการตกลงกันแล้วว่าจะเป็นลูกบุญธรรมโมค่ะไม่ว่าเพื่อนจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามโมยึดแล้วค่ะ
6 ปีผ่านไปไวจริงๆกับความรักของคู่นักร้องขาเดฟตูนบอดี้สแลมกับสาวก้อยรัชวินนี่แหละค่ะที่ฝ่ายหญิงบอกเลยแม้ไม่มีของขวัญพิเศษแต่ฝ่ายชายจำได้ก็ดีใจแล้ว สวยและเลิศมากอะ
ตอนแรกก็กลัวจะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็แบบแอบแซวคือเราเป็นประเภทว่าแบบข้ามเที่ยงคืนมาปุ๊บคือวันนั้นเลย แต่เขาแบบเอ้ยยังสิมันต้องเช้าสิอะไรอย่างเงี้ยก็แซวๆกันไม่มีอะไร
เขาตั้งใจหยุดงานเพื่อแบบไปดินเนอร์ฉลอง6 ปีของคู่เราเลยไหมครับหรือว่า
ยังไม่ได้ฉลองเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงนั้นที่ผ่านมาค่อนข้างยุ่งกันมาก แล้วก็ เราได้ต้องมาเล่นหมู่ของพี่โน้ตด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันพอดีด้วยได้เหมือนได้ทำงานด้วยกัน ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยการแต่งงานมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องซีเรียสมันเหมือนเป็นพิธีการอย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นคือการใช้ชีวิตคู่ การดูแลการประคองหรือว่าการ มีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญกว่าเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องวางแผน
จะได้ยิ้มไปกับวัยใสหรือรุ่นใหญ่ จะหญิงหรือชาย ต้องรอดูช่วงหน้าเท่านั้นนะคะ
โอ้ใจเย็นครับผม ครับใจเย็นครับผมไม่รีบเลยครับ โอเค ว่าเราก็ เพิ่ง22นะเพิ่ง22นะเพิ่ง22นะ
ต้องห้องรับแขกดาวกระจายของมิ้งไงคะ ที่ช่วงนี้มีพี่ๆน้องๆ แวะเวียนมาทักทายกันตลอด
อู้หนุ่มๆสายว้ากมาเยือนดาวกระจายซะด้วยอะแต่พวกเขาไม่ได้มาว้ากนะคะ แต่จะมาบอกเหล่าสาวกสายว้ากทั้งหลายให้เตรียมพลังไปโดดแท็กกันใน Music Connection Present RTMS Face Revolution เพราะงานนี้ 2 วงร็อกตัวพ่ออย่างวง Retrospect และวง Sweet Mullet เตรียมเพลงมันๆ รวมไปถึงซิงเกิลพิเศษไม่ทิ้งกัน มาร้องให้ฟังสดๆ ครั้งแรกบนเวทีคอนเสิร์ตในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ที่ GMM Live Central World ค่ะ คอเพลงฮิปฮอปต้องเร่งเสียงทีวีดังๆ แล้วฟังข่าวนี้ เพราะดาวกระจายเพิ่งเปิดบ้านต้อนรับคู่หูดูโอต้อง 2P และดีเจเฮนรี่ที่มาพร้อมซิงเกิลใหม่ Heartbreaker ที่ทั้งสองบอกว่าแม้จะเป็นเพลงอกหักแต่ไม่เศร้านะฮะ แต่ถ้าเป็นสาวก EDM ตัวจริงก็ต้องไปเจอกันที่งาน Wet and Wild Festival 2016 ณ สวนน้ำซานโตเรนีพาร์คที่ปีนี้มาในธีม Ocean of Wonderland วันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ เปลี่ยนแนวมาทางฝั่งภาพยนตร์กันบ้างหากใครคิดถึงหนังไทยที่มีกลิ่นอายพื้นบ้าน ก็ต้องเรื่องนี้เลย ผู้บ่าวไทยบ้านภาค 2 ที่ปีนี้กลับมาในตอนแจกข้าวหาแม่ใหญ่แดง ซึ่งนอกจากจะเป็นภาพยนตร์คอมเมดี้ภาษาอีสานแล้วก็ยังมาพร้อมกับวงหมอลำและซับไตเติลให้คนดูเข้าใจง่าย เตรียมร้องหมอลำเอ้ยเตรียมชมภาพยนตร์กันได้กันยายนนี้เลยเด้อค่ะ ปิดท้ายกับยอดนักสืบจิ๋วโคนันมากระจายคดี เอ้ย มากระจายข่าวกันถึงดาวกระจายให้สาวกโคนันคุงได้ติดตามและร่วมสืบคดีไปพร้อมๆกัน ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้กับโคนัน The Movie ตอนที่ 20 ปริศนารัตติกาลทมิฬ
จะน่ารักหรือจะฮาก็ต้องไม่พลาดช่วงนี้นะคะอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ พามาดูคำตอบของหนุ่มโตโน่คนเดิมเพิ่มเติมคืออายุน้อยลง หลังถูกนักข่าวถามว่าคู่จิ้นอย่างสาวแพทมีข่าวดีแล้ว เมื่อไหร่เฮียโน่จะมีข่าวดีบ้าง อ่ะภาพมา
โอ้ใจเย็นครับผม ครับใจเย็นครับผมไม่รีบเลยครับ
โอเค
ครับเพราะว่าเราก็ เพิ่ง22นะเพิ่ง22นะเพิ่ง22นะอย่างที่เข้าใจกันผมก็อายุ22ผมยังอ่อนมากกับเรื่องของความรักนะครับผมขออยู่นิ่งๆเฉยๆของผมทำงานกับวงของผมไป เพื่อนผมหัวหน้าวงก็เพิ่งแต่งงานไป
แหมโน่ขาเล่นหยอดสักขนาดนี้จะไม่ให้คนจิ้นได้ยังไงล่ะคะ
ส่วนตัวผมเองผมยังเป็น
ว่าปะ
นิ้งนี่ happy มาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ทำให้ทุกคนยิ้ม วันพรุ่งนี้กลับมาอมยิ้มกันอีกกับข่าวบันเทิงอารมณ์ดีแบบนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากชากะ เครื่องประดับจากเมอรีค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้